ก็ดีใจครับที่จะมีงาน Bangkok Pride ตอนนี้นะครับก็ทำให้เห็นว่าเป็นการส่งสัญญาณไปทั่วโลกนะครับว่าความรักทุกรูปแบบของของสังคมไทยเนี่ยมันเป็นไปได้นะครับแล้วก็เป็นการส่งสัญญาณไปถึงโลกว่าความรักเนี่ยมีมีโอกาสที่จะชนะในหลาย ๆ เรื่องในสิ่งที่ โลกอาจจะคาดคิดไม่ถึงมาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มาฉลองกันวันนี้ก็คงไม่ใช่แค่เป็น พาเหรดหรือว่าเป็นสัญลักษณ์แค่นั้น แต่ว่าเมื่อรัฐบาลตั้งได้เมื่อไหร่ ก็ตั้งใจที่จะสนับสนุนเรื่องของสมรสเท่าเทียม แล้วก็เรื่องคำรับรองอัตลักษณ์ทางเพศนะครับสองสามอันนี้ก็คง สวัสดิการอีกอันหนึ่งนะครับก็คงจะเป็นสองสามเรื่องเนี่ยที่ทำให้การเฉลิมฉลอง ความหลากหลาย Pride Month เนี่ยให้มันเป็น Pride Always จริงๆ แล้วพอถึงตอนนั้นเนี่ยคนเขาก็จะมองประเทศไทยเข้ามาว่าเป็นพื้นที่ที่เปิดเผยได้ เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่อิสระที่จะให้คนเป็นตัวของตัวเองได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ แล้วก็ลบคำครหาต่างๆ ว่าบางคน มีความรักในอาชีพของเขาอยากจะเป็นครู ก็เป็นไม่ได้ เพราะว่าเพศสภาพที่ไม่ได้รับการยอมรับ บางคนอยากจะวางแผนครอบครัวอยากจะสร้างบ้านก็ทำไม่ได้นะครับ บางคนแค่อยากจะวางแผนภาษี ซื้อประกันให้คนที่เรารักเมื่อปีที่แล้วก็ทำไม่ได้เหมือนกับคนทั่วไป เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำอย่างนี้ได้เนี่ยผมก็คิดว่าเป็นการ แสดงออกให้เห็นถึงความพร้อม แล้วก็สิ่งที่เราเชื่อว่าเป็นคุณค่าที่คนไทยเชื่อร่วมกัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะสร้างสังคมที่ดีขึ้น แล้วก็หวังว่า World Pride ปี สองพันยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ที่จัดที่ซิดนีย์ก็ดีหรือว่าที่ ดี ซี ก็ดี ก็จะได้มาจัดที่กรุงเทพมหานคร เป็นเมืองเอเชีย เมืองแรกของการจัดนิทรรศการแบบนี้ ซึ่งผลพวงที่ตามมาในเรื่องของเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะ สองหมื่น สามหมื่น ล้านที่ซิดนีย์นะครับ คนเกือบล้านภายในเวลาแค่ สิบเจ็ด วันที่เกิดขึ้นในซิดนีย์เมื่อมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเกิดขึ้นในประเทศไทยในที่สุด
จะดันเข้าสู่สภาเลยใช่ไหมคะ
ครับเพราะว่าอย่างที่คราวที่แล้วผ่านวาระหนึ่งไปแล้วนะครับทั้งสมรสเท่าเทียมแล้วก็คู่ชีวิตทั้งคู่ก็ยังอยู่ในสภาอยู่นะครับก็สามารถที่จะผลักดันต่อได้เลย แล้วก็มีข่าวออกมาถ้าพี่น้องสื่อมวลชนจำได้ว่าตอนนั้นแม้แต่วิปรัฐบาลในตอนนั้นเนี่ยก็บอกว่าให้ผ่านทั้งสองกฎหมาย แล้วผมก็เห็นด้วยตรงที่ว่ามันไม่ได้เป็นการเลือกปฏิบัติทางเพศ แต่ว่ามันเป็นเรื่องการปฏิบัติว่าคุณอยากจะใช้ชีวิตในความรักของคุณในระดับไหนในระดับที่เป็นคู่ชีวิตหรือในระดับที่จะเป็น สมรสแบบเท่าเทียมก็ให้เป็นทางเลือกของคนโดยที่ไม่ได้จำกัดเพศสภาพ ถ้าผ่านทั้งคู่อย่างนี้เนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะเป็นนิมิตหมายอันดีของประเทศไทยในการที่จะสร้างสังคมใหม่ๆขึ้นมาร่วมกันได้
หมายถึงว่าจะดันเข้าสู่สภาเป็นเรื่องแรกๆเลยใช่ไหมคะ
ครับก็คงน่าจะภายในร้อยวันแรกเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่ค้างอยู่แล้วกรรมาธิการทำงานเสร็จแล้ว แม้แต่วิปรัฐบาลในสมัยที่ก่อนก็บอกแล้วว่าไม่มีปัญหานะครับถ้าลองไปย้อนอ่านข่าวดูได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเอาเข้ามาอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นพรรคก้าวไกลหรือพรรคเพื่อไทยก็เห็นด้วยในเรื่องนี้ ก็คงจะทำให้ผ่านสภาได้รวดเร็วนะครับในเรื่องของสมรสเท่าเทียม แล้วก็รับรองอัตลักษณ์ทางเพศในที่สุดเราก็จะแสดงให้โลกเห็นว่า ความหลากหลายนะครับไม่ได้เป็นจุดอ่อนของประเทศนี้แต่ความหลากหลายเป็นจุดแข็ง diversity ไม่ใช่เป็น weakness แต่ diversity เป็น strength ของประเทศนี้ แล้วผมคิดว่าอะไรดีๆที่มันจะตามมากับประเทศไทยเนี่ยจะมีอีกมากมายมหาศาลไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวแต่เป็นเรื่องสิทธิด้วยเป็นเรื่องสวัสดิการด้วยเป็นเรื่องความคิดสร้างสรรค์ด้วยเศรษฐกิจเป็นแค่เรื่องสุดท้ายเท่านั้นเอง